จั่งแม่นเพิ่นอยากเกิดพี่น้อง สั่งดอกกระเจียวมาประมาณ 30 หัว ก็มาปลูกอยู่ข้างฮั้วนี่ล่ะ ผ่านมาเดือนหนึ่ง มาเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ครับ นี่พี่น้อง ต้นกระเจียวที่ปลูกไว้ เริ่มสิออกหน่อแล้ว ปลูกมะเข่งมะข่างไปครับ ต้นนี้ปลูกใกล้ทางโพด คนย่างไปย่างมา ลางเทื่อก็เผลอเหยียบเอา มีอีกหลายต้นอยู่ครับ 30 ต้นครับ รู้สึกว่าเกิดเบิดทุกหน่ออยู่ ลางหน่อก็เอามาแบ่งเคิ่ง นี่ครับ ช่วงที่ปลูกก็ฝนลงใหม่ๆ พอดี บ่ได้ใส่ปุ๋ยฮองพื้นหยัง กะว่ามันขึ้นมาจักหน่อย เฮาจั่งสิเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ เอาหญ้าออกให้เพิ่นจักหน่อยพี่น้อง สิได้งามเนาะ ปลูกง่ายอยู่ครับ ปกติดอกกระเจียว มันก็สิขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็เริ่มสิบ่เห็นแล้ว แถวโซนอีสานใต้ ส่วนหลายป่าดงกระเจียวก็สิอยู่แถวชัยภูมิ แถวป่าแถวเขาว่าซั่นนะครับ อันนี้สั่งจากไอ้เพจยายหนิงแฟนเพจมา เอามาปลูก นี่พี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง ย่าง ถ้าบ่เอาหญ้าออกก็สิบ่เห็นครับ นี่ครับหน่อหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ นี่หน่อน้อยๆ มัน เพิ่งเกิดไล่ๆ กัน เอาหญ้าให้เพิ่นแหน่พี่น้อง อีกจักหน่อย ก็ได้กินดอกมันเนาะพี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น อาจสิงามขยายพันธุ์ต่อได้อยู่ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่น ต้นกระเจียวนี่เพิ่นสิมักดินโป่งๆ ครับ บ่มักน้ำที่มีน้ำชื้นแฉะ ต้นนี้เอาหน่อน้อยมาปลูก บ่คิดว่ามันสิขึ้น ก็ขึ้นคือเก่าพี่น้อง เอาละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปเอาฝุ่นมาใส่ สิได้เห็นดอกเพิ่นเร็วๆ ไปฮ่ายฝุ่นฮ่ายปุ๋ยก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งมาพบกันใหม่ครับ